นะสุปไลสุปไล
มันเป็นชื่อเปลย
เซอร์ไพรส์
เชื่อไพ่
แล้วหนูเรียกไงนะ
มัน
มันเป็นอะไรนะ
มันเป็นชื่อไพ่
พูด สุไพรส์สุไพรส์เอาใหม่
ชื่อไพ่
เซอร์ไพรส์อย่างเงี้ยเหรอ
ชื่อไพ่
เอาพูดอีกทีดังๆนะ
ชื่อไพ่
เซอร์ไพรส์
โอเค
มันเป็นอะไรนะคะ
อ่ะแม่
บอกตาสิ
อ่ะบอกตาอีกที
มันเป็นอะไรนะลูก
ชื่อไพ่
เซอร์ไพรส์อ๋อ แล้วเมื่อกี้แชร์พูดเลยเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์พูดว่าไง
นะคะ มันเป็นสุภาพสุภาพพูดสิ
เรือไพ่หนูไป
อ๋อเหรอลูกเหรอ โอ้โห อร่อยไหมคะ
อร่อย
ฮะ
อร่อย
อ๋อ
ไหนโทษที่ดูลองชิมเนี่ยอร่อยมันเป็นไง
อร่อย
เอาไหม
อ่ะอ่ะ
เพราะเถิบนี้ไม่ไม่
อันอันนี้ อันนี้
ไม่อันนี้ก่อนบอกอันนี้ก่อน
อันนี้
อันนี้อีกทีก่อน
อันนี้ขั้นตีน
อีกที มันเหม็นอะไรมันเป็นกลิ่นอะไรคะ
อะไรลูก
มันแบบไหนคะ
เป็นกลิ่นยังไงโดกลิ่นคือกลิ่นอะไร กลิ่นดอกไม้เหรอ
ดอกไม้
ไม่ใช่มั้งทำดีๆทำดีกลิ่นอะไรคะ
จะกินตะกร้า
โอ้โห
โอ้โหมันพูดคำแรก
อะ อันนี้หอม